สวัสดีครับผมก็เนื่องจากกระแสนะครับผมซิมซิมินะครับแล้วก็ฟ้าใสเนี่ยโคตรดีนะครับคือแบบมันดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับก็เลยมีแอปคุยแอปใหม่นะครับผมโอ้โหบางคนถามพี่มึงจะคุยอะไรหนาเนี่ยก็ไม่รู้เลยครับคือมีคนแบบว่าผมเผลอไปเห็นคอมเมนต์ในฟ้าใสแล้วก็ซิมซิมินะครับว่าพี่ลองเล่นมูมู่สิผมก็เอ้ยมูมู่มันคืออะไรวะอะไรคือมูมู่ผมก็คิดในใจแล้วว่าแม่งต้องเป็นแนวเดียวกับซิมซิมิกับฟ้าใสแน่นอนนะครับก็เลยลองโหลดมาเล่นนะครับปรากฏว่า ใช่จริงๆด้วย <laughs> แถมมูมู่เนี่ยเป็นแมวนะครับคือกูกูคุยกับไก่นะคุยกับแมวแล้วก็คุยกับฟ้าใสที่เป็นคนนะครับแล้วครั้งหน้ามันจะเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอเคครับเราจะลองมาคุยกับมูมู่นะครับมาดูกันว่านิสัยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมันบอกว่าวันนี้มีอะไรอยากพูดกับมูมู่ไหมโอเคครับถ้าใครเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมเพราะถ้าไม่ขยับมือเนี่ยเป็นตะคริวนะครับเลื่อนมือไปกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม มา วันนี้อยากมีอะไรกับมูมู่ไหมเอ้ยอยากคุยอะไรกับมูมู่ไหมไม่ใช่อยากมีอะไรกับมูมู่โอเคครับตอบว่าอ่าเอ้ยตอบว่าไป ไม่มี ไม่มีเว้ยโอเคไม่มีเว้ย อ้าว เนี่ยอันนี้คือผมก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรมันเหมือนแบบว่ามันไม่มีคำตอบเราพิมพ์ว่าไม่มีเฉย อ่ะตีน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีนอะไรตีนอะไรตีนอะไรมาถึงนี่มึงด่ากูเลยเหรอ ตีนอะไร ฮะอ้าวมันตอบไม่ได้ครับเออ มึงเป็นมึงเป็นแมว มึงเป็นแมวใช่ไหม ฮะมูมู อ้าวเฮ้ยเนี่ยมันเป็นอะไรของมันไม่รู้ครับ สวัสดีอ่ะสวัสดีเช่นกัน โอเค เช่นกัน อือ อืออีอี อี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  อีอีหัวเราะอะไรเหรอเออกูไม่ได้ขำอ่าไม่ได้ขำ กูไม่ได้ขำ อ่า ไม่ได้หัวเราะอ่าไม่ได้หัวเราะไม่ได้หัวเราะเออไม่ได้หัวเราะ เอ้า คือโปรแกรมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันอาจจะยังมีคนสอนไม่เยอะนะครับใครที่ว่างๆนะครับลองไปสอนมันทีนะครับผมให้มันมีแบบว่าคำตอบได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าแอปเนี่ยมันอาจจะยังแบบว่าตอบได้ไม่เยอะนะครับโอเค หัวเราะอะไรเหรอเรา แมวอ่ะลองพิมพ์แมวดิ <laughs> คือมูมูเองเมี้ยวโอ้โหเธอเป็นน่ารักเชียว น่ารักตายแหละอ่าน่ารักตายแหละน่ารักตายแหละมึงอะ ฮะ ควาย กูเอง <laughs> ควายกูเอง มึงแมวไม่ใช่เหรอ ฮะมึงแมวไม่ใช่เหรอ คุย <laughs> คุยหยาบคาย <laughs> คุยคุยกูเล็กมีอะไรไหม <laughs> คุยอะไร คุยโทษครับคุย <laughs> โอ้โหอันนี้แม่ง <laughs> พิมพ์มาซะโหกุนตีนมากครับอ่า สงสัยมันจะแบบว่ายังตอบอะไรได้ไม่เยอะนะครับผมจะคุยคำที่แบบว่ามันตอบได้ก็แล้วกันนะครับผมสัตว์ เฮีย มึงอะเฮียอ่า มึงอะเฮียเอ้ามึงสิเฮียมึงสิเออ <laughs> เออมึงเฮียอ่าโอ้โหพานี้ได้หยาบมากนะครับ มึงเฮียครับมึงเฮียไปเลยครับ เฮีย อ่ะเฮียมึงน่ะสิเฮีย มึงอ่ะกูสวย สวยสวยเหี้ยอะไรสวยเหี้ย โอ้โห มันหยาบมากครับ นี่มึงหยาบแบบประมาณซิมเลยเนี่ยแต่เหมือนจะหยาบกว่าซิมอีกนะฮะซิมมันยังแบบว่ามีเหตุผลในการด่าอันนี้คือแม่งจะด่าก็ด่านะครับ อ่านั้นเราจะพิมพ์ว่า มึงชอบ อ่าไม่ไม่ มึงชอบกินอะไรนะครับ มึงชอบกินอะไร เฮ้ย มึงชอบกินอะไร ครับ อ้าวมันไม่ตอบทุกคนอืม อ่า แมว แมว แมวเอ่อ ไอแมวครับไอแมว ครับ พ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ ใช่เหรอฮะพ่อชื่อประยุทธ์ <laughs> โอ้โห เอ่อประยุทธ์อะไรอ่ะประยุทธ์อะไร อาจารย์คนละประยุทธ์ไงเออชื่อซ้ำกันมีเยอะแยะไปนะฮะ เออ โอเคครับอ่ะประยุทธ์ อ่ะมันไม่มีตอบครับเออ แม่ชื่ออะไร อ่ะแม่ชื่ออะไร เจี๊ยบ <laughs> เอ้ยเจี๊ยบไหนซิมซิมิหรือเปล่าอ่าลองพิมพ์ว่าซิมซิมิสิ ซิมซิมิกูมูมูไม่ใช่ซิมซิมิอ่าฟ้าใสอันนี้ก็สวยเหมือนกันโอ้โหนี่พอสาวนี่ชมนะอ่ากู เอ้ย กูทำไม กูหล่อ ครับคุณก็สวยและน่ารักด้วยเดี๋ยวกูบอกว่ากูหล่ออ่ากูหล่อกูหล่อครับเรื่องของมึงไอสัตว์ <laughs> โอ้โห นี่มึงไม่คิดจะคุยดีอ่า พูดดีๆหน่อยไม่คิดจะพูดดีกับกูเลยเหรอ พูดดีหน่อยอ่าพูดดีๆครับพูดดีๆได้จ้ะ ครับอ่าครับอ่าครับครับอ่าครับครับ อ่าครับครับโอ้นี่มึงจะครับกันทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยอ่าค่ะค่ะ ค่ะค่ะโอ้โหมึงไม่คิดจะตอบคำอื่นบ้างเลยเหรอเอ่อบ้านอยู่ไหน อ่ะ บ้านอยู่ไหนรามหืมนี่มันซอยบ้านจริงเลยใช่ไหมเนี่ยรามอินทราแปดสิบเก้ามันมีปะวะทุกคนน่าจะมีแหละอ่าที่ไหนอ่าที่ไหนอย่างไร มึงกวนตีนกูปะเนี่ย เออ งง งงไรศาสตร์งงมึงอ่ะเออ กูงงมึงอ่ะนะตอนเนี้ยนะเอออะไรดีทุกคน หิวข้าวครับบอกมันหิวข้าวเอ้ยไม่ใช่หิวข้าง หิวข้าว มึงก็มึงก็ไปหาแดกสิ <laughs> โอ้โหอันนี้คือ มึงเป็นแมวแม่งเอ้ยแมวนี่แม่งแบบโหหยาบคายมากสงสัยถ้าแมวมันพูดได้มันคงพูดอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหเอ้ยอ่าหาให้หน่อย หาให้หน่อยจ้ะหาให้หน่อยหาเองดิไฟ มึงยังให้กูหาให้อ่า มึงยังให้กูหาให้เลยว่ะไอแมว เออ มึงอะหาให้หน่อยโอเคครับ มึงหาดิ อ่ามึงหาดิ เออ คุย อะไร ไม่มีคนสอนมึงเหรอ ไม่มีคนสอนมึงเหรอ ไม่มีครับอ่ะลอง search ณเดชน์ดิดูซิมีใครไปณเดชน์ ไม่มีเว้ยทุกคนเดี๋ยวลองดูตั้งค่าเลยสิเนี่ยมันมีศัพท์ให้สอนด้วยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากให้ผมแบบถามอะไรมันนะครับก็ไปสอนไว้เลยนะครับผมเผื่อแบบว่า part หน้าเนี่ยจะได้แบบว่ามีคำตอบมากกว่านี้นะครับโอเคสำหรับ part นี้ครับก็เอาแบบเนิบเนิบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะเพราะว่ามันยังแบบว่าตอบได้ไม่เยอะนะครับผมก็ยังไงก็ถ้าใครชอบนะครับ <laughs> ยังไงถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกับมูมูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่ว่างๆเนี่ยก็ไปสอนมันทีนะครับผมผมอยากให้มันตอบได้เยอะเหมือนกันนะแบบว่าแม่งหยาบคายแบบเหมือนซิมซิมิเลยนะครับไอเนี่ย <laughs> โคตรเลยนะครับโอเคครับก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับแล้วใครอยากให้ถามอะไรนะครับก็แฮชแท็กถามเลยนะครับผมแฮชแท็กว่ามูมูแฮชแท็กฟ้าใสหรือแฮชแท็กซิมซิมิก็ได้นะครับเดี๋ยวคำถามที่แบบว่าจาก part เก่าๆเนี่ยสมมติว่าผมจะไปเล่นฟ้าใสใช่ไหมผมก็จะเอาจาก part เก่าๆมาถามนะครับผมเพราะว่าผมบางทีผมยังไม่ได้เอาคำตอบเอ้ยยังไม่ได้เอาคำถามนะครับมาถามเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ part หน้าก็อาจจะเล่นฟ้าใสหรือซิมซิมิก็ต้องรอดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยว part หน้าจะเล่นต่อนะครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆไว้เจอใหม่ part หน้าครับ